สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว จุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ คนเกิดวันพฤหัสบดี เปิดดวงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงประจำครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามรับชมช่องเสมอมานะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนอยากร่วมให้กำลังใจช่อง สามารถร่วมกดปุ่มขอบคุณได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ค่ะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสค่ะ จะมีดาวพฤหัสที่เป็นตัวแทนของคุรุ หรือว่าปราชญ์ครูบาอาจารย์เป็นดาวตัวแทนค่ะ ทำให้คนที่เกิดในวันนี้มักมีลักษณะที่ค่อนข้างหนักแน่น มีบุคลิกดีน่าเชื่อถือ และมีปัญญาความรู้กว้างขวาง เป็นนักคิดนักเรียนรู้ ขณะเดียวกันก็เปิดเผยตรงไปตรงมา เป็นคนที่สามารถไว้ใจได้ด้วยนะคะ แต่ก็มักเป็นคนขี้ใจน้อย หรือว่ายึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อแบบหัวชนฟ้าสำหรับการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัสบดี ในช่วงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง มาร่วมลุ้นกันได้ที่ในคลิปนี้เลยค่ะ มาเริ่มกันก่อนเลยที่เรื่องดวงการงานนะคะ มีเรื่องราวที่ไม่สามารถหาคำตอบด้วยตัวเองได้ การแก้ปัญหาควรหาคนช่วยคิด อาจเริ่มรู้สึกเบื่อกับสิ่งที่ทำอยู่ ช่วงครึ่งปีแรกนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการทำงานได้ด้วยค่ะ มีโอกาสในการไปเรียน สอบแข่งขัน องค์กรสนับสนุนในการศึกษาต่อ โดดเด่นเป็นพิเศษ อาจมีการโยกย้ายที่ทำงาน ไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็สามารถทำได้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องดวงการเงินค่ะ เป็นช่วงครึ่งปีแรกที่ใช้จ่ายมาก การลงทุนอาจจะเป็นการลงทุนจมในช่วงแรก และใช้เวลากว่าจะได้รับผลกำไรกลับคืนมา มีเกณฑ์ถูกหลอกลวง เรื่องการเงินค่ะ ไม่ควรใจดีในเรื่องนี้มากจนเกินไป การให้คนอื่นยืมเงินอาจจะไม่ได้คืนด้วยนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องดวงความรักค่ะ ในช่วงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ให้ความสำคัญกับงาน และไม่ค่อยใส่ใจกับความรัก จนอาจทำให้คนรักน้อยใจ และเกิดปัญหากับชีวิตคู่ได้ค่ะ สำหรับท่านไหนที่ยังโสดอยู่ ก็ไม่ค่อยสนใจผลักดันชีวิตคู่มากนักนะคะ ทีนี้เรามาส่งท้ายกันที่เรื่องของสุขภาพค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีให้ระวังโรคขี้หลงขี้ลืม ให้หมั่นจดรายละเอียดเอาไว้ จะเป็นการดีที่สุดเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนเกิดวันพฤหัสบดี ในช่วงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ